ชื่อฟาร์มทีเรียนค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอนค่ะ อายุ สามสิบหก ปีค่ะ มาจากเวียดนามค่ะอ๋อวันนี้หนูมาทำจมูก open ค่ะ ก็คือหนูจมูกมันเปรี้ยวข้างนิดหน่อย ก็เลยอยากมาแก้ค่ะ คุณหมอเขาบอกว่าเราอยากจะได้ต้องการทรงไหนเขาจะทำให้อย่างนั้นค่ะ อยากไปแบบตรงแล้วก็ให้มันพุ่งตุ้งปลายหน่อยนึงค่ะ แล้วก็มีหยดน้ำหน่อยนึง เดี๋ยวจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วตามหลังทำด้วยนะคะ วันนี้มาตรวจจมูก open สองเดือนค่ะ เริ่มเข้าที่แล้วก็ดูดีขึ้นแล้วค่ะ ครบสองเดือนแล้วไม่มีปัญหาอะไรชอบมากๆค่ะ พุ่งขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นค่ะ ให้ร้อยคะแนนเลยค่ะ ปัญหาเดิมเคยทำซิลิโคนมามันเปรี้ยวตรงปลายค่ะ ทำให้หนูไม่มั่นใจหนูก็เลยอยากแก้ค่ะ ติดตาม เฟซบุ๊ก มาหนูก็เคยเห็นหลายคนทำมาหนูก็เลยอยากจะมาทำที่นี่ค่ะ คนรอบข้างเขาทักว่าสวยค่ะ เพื่อนๆเขาบอกว่าสวยเขาก็อยากมาทำตามด้วยล่ะค่ะ คุณหมอเขามือเบาแล้วก็ทำดีมากค่ะ ก็ดูแลดีด้วยค่ะ ตอนทำไม่เจ็บค่ะ โรงพยาบาลสะอาดดีค่ะ ดูแลดีค่ะ และปลอดภัยด้วยค่ะ ใครสนใจทำจมูกมาที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์เลยค่ะ